วันนี้เรามาไกลถึงที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพื่อมาพบกับผู้ที่เคยผ่านพ้นวัย 50 ปี แต่ต้องตกงานไม่มีเงิน เขาสามารถพลิกชีวิตกลับมาเกษียณอย่างมีความสุขได้ ด้วยวิธีการอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกับเขา คุณลุงหมึกชำนาญมณีวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณลุงหมึกก็อายุ 68 ปีแล้วนะคะ ทราบว่าตอนที่อายุ 50 ปี ตอนนั้นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ คุณลุงนี่ตกงานไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
สถานการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงรัฐบาลประกาศยุบรัฐวิสาหกิจ ที่ขาดทุนนะฮะ ก็ผมอยู่ในรัฐวิสาหกิจนั้นด้วยครับ เป็นรัฐวิสาหกิจเล็กๆ เงินเก็บก็ยังไม่มี เพราะคิดว่าเราอยู่รัฐวิสาหกิจก็คงสบายแล้วน่าจะอยู่ได้ถึงอายุ 60 จนลูกเรียนจบนะฮะ เคว้งคิดอะไรไม่ออก เครียดก็เครียด เราไม่มีรายได้ ไม่มีเงิน ไหนจะสังคมรอบด้าน ชอบจะมาถามเราไม่ไปทำงานเหรอ ไม่สบายเหรอ ตัวเราก็เครียดพออยู่แล้ว บางครั้งเราก็มาทำขนมขาย มันก็ยังไม่พอที่จะมาจุนเจือในครอบครัวครับ พอรายได้คนหนึ่งขาดหายไปภรรยาก็จะลำบาก
ตอนนั้นตกงานช่วงแรกๆนี่บริหารจัดการเงินอย่างไรคะ
ตอนที่ตกงานตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องวิธีการบริหารการจัดการเงินนะครับแล้วเงินก็ได้มาอย่างไม่ค่อยสม่ำเสมอก็เลยไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ครับ
หลังจากที่ตกงานมาได้สักปีหนึ่งคุณลุงเองก็ไปหาอาชีพใหม่ได้ทำให้มีรายได้มาก้อนหนึ่งตอนนั้นไปทำอะไรคะ
ก็ไปทำขายอาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์ ค่ะ
ให้กับโรงเรียนกวดวิชาต่างๆครับรุ่นแรกๆนะฮะก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยมาเริ่มซื้อที่ดินที่นี่ครับชวนเขาขึ้นมาดูเพราะเราอยากจะได้เงินมาก้อนหนึ่งไม่อยากกลับไปอยู่ในสภาพเดิมๆภรรยาส่งเงินมาให้เดือนละ 3,000 บาท 3,000 บาทนี่เราต้องใช้อย่างกระเม็ดกระแหม่มากค่าน้ำมันรถค่าไฟฟ้าภรรยาออกแทนให้ส่วนเราก็ใช้กับเรื่องกินเรื่องใช้ภายในบ้านที่เราอยู่ที่นี่ก็คิดว่าจะมาทำสวนอยู่เงียบๆจังหวะโชคดีมาเจอคนจีนคนไต้หวันมาแช่น้ำก็เลยชวนเขามาเที่ยวบ้านพอเขามาเที่ยวบ้านครั้งแรกครั้งต่อๆมาเขาชวนเพื่อนมาด้วยเราก็พอมีรายได้แต่ก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอมันจะเป็นรายได้วันเสาร์ออกอาทิตย์เสาร์ออกอาทิตย์วันธรรมดาเราก็เข้าสวนทำงาน
ก็แสดงว่าตอนนั้นคุณลุงก็เริ่มมีรายได้2ทางแล้วมีรายได้จากสวนผลไม้แล้วก็มีรายได้จากโฮมสเตย์ด้วย
ใช่ครับ
พอไหมคะ
ก็พอเพียงอะครับ
ครอบครัวเองตอนนั้นก็ยังต้องส่งเงินมาช่วยเหลืออีกไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ต้องส่งแล้วครับ
ถึงแม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ดีนะคะอะไรที่เป็นวิกฤตที่คุณลุงคิดว่าจะต้องมีการบริหารจัดการเงินที่ดีคะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไม่สบายท่านั้น ตี 3ขับรถไป โรงพยาบาล ความดันขึ้น 230 คือตั้งแต่นั้นผมก็เลยรู้ว่าการที่ไม่รู้จักการบริหารเงิน การที่ไม่รู้จักออม รู้จักเก็บมีเท่าไหร่ก็ใช้ มันก็เลยเป็นบทเรียนทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเราควรจะทำคือการเงินส่วนหนึ่งนะฮะเอาไว้ยามฉุกเฉินเจ็บไข้ได้ป่วย ผมก็เลยทำบัญชีไว้4เล่ม บัญชีแรกก็เอาไว้ให้ลูกค้าโอนเงินเข้า ตอนที่มาพัก 50% อีกบัญชีหนึ่งก็จะเอาไว้จ่ายค่าไฟฟ้าประจำเดือน อีก2บัญชีก็จะเป็นบัญชีที่ ขายผลไม้ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจากวันที่ลูกค้าออกจะให้เราอีก 50% ก็จะกันไว้อีก 30-40% ก็จะผลักเข้า2บัญชีนี้เอาไว้เป็นเงินยามฉุกเฉินนะครับโดยที่ทำเป็นลืมเหมือนไม่มีบัญชีฮะเราจะนึกได้ตอนที่เราจะเอาเงินไปเข้าบัญชี เราเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันแล้วฮะถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร
แรกๆที่จัดสรรบัญชีแบบนี้เนี่ยอึดอัดไหมคะ
อึดอัดนะฮะตอนนั้นไม่มีเงินเลยนะฮะ ผมบริหารเงินไม่ดีบริหารเงินไม่เป็นมีเท่าไหร่ก็จ่าย จะไปซื้อกับข้าวแต่ละครั้งไม่เคยจดจ่ายค่าเครื่องของใช้ที่จะทำที่นี่หรือจะมาปรับปรุงบ้านก็ไม่เคยจด
ค่ะ ความรู้สึกของชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมสบายใจแล้วที่ผมมีเงินก้อนอีก2ก้อนไว้ในบัญชีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าผมมีเงินพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว
การวางแผนเก็บออมอย่างมีวินัยจะทำให้เราเกษียณได้อย่างมีความสุขทำตามความฝันของเราได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงหมึกชำนาญมณีวงศ์เป็นอย่างมากค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ที่ผ่านมาผมมีรายได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่มีวิธีการจัดการเรื่องการเงิน อยากจะถามว่าจะทำยังไงที่จะจัดการเรื่องการเงินมีใช้ไปจนตลอดชีวิตได้ครับ
ผมขอให้เทคนิคการวางแผนการเงินหลังเกษียณให้มีเงินพอใช้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 จัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายในช่วงวัยเกษียณตามที่เรามุ่งหวังไว้ ก้อนแรกเป็นเงินค่าใช้จ่ายเพื่อดำรงชีวิตประจำวัน ก้อนที่ 2 เป็นเงินสำหรับรักษาพยาบาลยามที่เราเจ็บป่วย ก้อนที่ 3 เป็นเงินค่าใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยว งานอดิเรกเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเราเอง ก้อนที่ 4 เป็นเงินเลี้ยงดูบุตรหลาน รวมถึงเงินมรดก ก้อนที่ 5 เป็นเงินทำบุญบริจาคให้กับสังคม รวมถึงเงินใส่ซอง เมื่อท่านทราบว่าการใช้จ่ายหลังเกษียณต่อเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ หลังจากนั้นให้ท่านประมาณการการใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณอย่างน้อยเป็นช่วงระยะเวลา 20 ปีขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านใช้จ่ายเดือนละประมาณ 15,000 ค่าใช้จ่ายสำหรับในช่วง 20 ปีข้างหน้าก็ตกประมาณ 4 ล้านบาท ขั้นตอนที่ 2 สำรวจแหล่งรายได้ในวัยเกษียณ ทั้งที่ได้รับเป็นเงินก้อนและรายได้ประจำ ตัวอย่างเช่น เงินบำเหน็จของข้าราชการและประกันสังคม เงินที่ได้รับจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนกบข.รายได้ประจำเช่น เงินบำนาญของข้าราชการและจากกองทุนประกันสังคม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินจากการปล่อยเช่าสินทรัพย์ รวมถึงอาชีพเสริมหลังเกษียณ ขั้นตอนที่ 3 ประเมินสถานะการเงินขั้นต้น โดยนำรายได้จากเงินก้อน และรายได้ประจำมารวมหารเฉลี่ยเป็นรายได้ต่อเดือน เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับงบประมาณค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เราทำไว้ แต่ถ้ามีรายได้ไม่เพียงพอ เช่น มีรายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย 3,433 บาท ท่านต้องปรับลดงบประมาณการใช้จ่ายลง รวมถึงหาทางเพิ่มรายได้ส่วนเพิ่ม เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายดังกล่าว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงการวางแผนคือความไม่ประมาท ควรทำประมาณการค่าใช้จ่ายให้สูง และประมาณการรายได้ให้ต่ำกว่าที่คาดไว้ เพราะอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ การที่เรามีเงินออมเตรียมไว้มากหน่อย ชีวิตหลังเกษียณก็อุ่นใจได้มากกว่านั่นเองครับ
ติดตามชมความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ